ใครคือมาหลังหรือใครมาหลังสุด ตัวแห้งรอบงงเลยเด้ทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องมาก่อนกำลังจะมีเพื่อนแล้วเป็นไงทุกคนน้องหน้าตาน่ารักไหมน้องขนปุกปุยโอ้น้องอื้อเลยดูปาล์มดู โอ้โหพูดนิดเดียวไม่กินอ้าวกินเนื้อตัวเองไม่ได้นะลูก จริงๆอ่ะน้องยังไม่มีชื่อนะทุกคนแต่ว่าเขามาก่อนท็อปก็เลยเรียกเขาว่ามาก่อนมาก่อนทุกคนงงไหม
เพราะว่ามาก่อนไกลเพื่อนเอ้ย
ใช่มาก่อนใครเพื่อนเลยครับก็เลยเรียกว่ามาก่อนทุกคนรู้ไหมว่าไก่เนี่ยตั้งแต่แรกเกิดอ่ะจนถึงอายุสามวันเนี่ยเขาไม่ต้องกินอะไรก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเขามีสารอาหารที่อยู่ในตัวเขาเขากินไข่ของตัวเองในตัวไปซึ่งท็อปอ่ะให้เขากินอ่ะตอนอายุประมาณสองวันนะทุกคนเพราะว่าวันแรกเนี่ยเราดูเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเขาว่าเขาอื้อออกมาสวยงามหรือเปล่าอื้อออกมาดีหรือเปล่าทุกคนระบบขับถ่ายเขาหรือเปล่า
ตอนนี้กี่วันแล้วอะมาก่อน
นี่ ตอนนี้อายุสามวันแล้วทุกคนดูสิน้องขาแข็งแรงมากเลยทุกคนจริงๆอ่ะน้องมาก่อนอ่ะกินเก่งมากทุกคน
ขนอุยด้วย
ใช่เนี่ยคนอุ้ยอุ้ยน่ารักน่ารัก เกาไปแป๊บๆนะปาล์มเชื่อเราไหมหลับ
เนี่ยจะหลับแล้ว
จะบอกว่าครั้งแรกที่ท็อปให้อาหารเขานะทุกคนน้องกินเก่งมากให้เท่าไหร่ก็กินหมดนะทุกคนแล้วก็ชอบเข้าไปนอนอยู่ในถ้วยอันเนี้ยเพราะว่าดูสิขนาดไซส์พอๆกันเลยเข้าไปนอนเสร็จปุ๊บก็กินนะทุกคนกินเสร็จ
ก็จะขดอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ใช่ขดอยู่นะกินเสร็จก็นอนนอนเสร็จก็ตื่นมา
ลืมตามาก็กิน
กินต่อโอ้โหกินเก่งสุดๆไปเลย อาหารที่เราให้เขานะทุกคนก็คืออาหารสุกลูกไก่สุกลูกไก่อะไรล่ะมากใช่เลยสูตรลูกไก่นะทุกคนนี่เราก็ต้องทำการอบก่อนนะเพราะว่าเราไปอ่านบทความมาเขาบอกว่าเราควรที่จะอบก่อนเพราะว่ามันจะได้ฆ่าเชื้อราไปเพราะว่าลูกไก่เนี่ยเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะทุกคนนี
สุกลูกไก่ ก็เล่ยต้องอบใช่ไหม
ใช่ มามากอง มันอยู่ตรงนี้ลูกไม่ได้อยู่ในถุงลูกนี่อยู่ตรงนี้ นี่ถ้วยที่คุ้นเคยของหนู นี่เห็นไหมทุกคนขาเขาเริ่มไม่แข็งเนี่ยแล้วเขาก็จะเข้าไปนั่งอย่างนี้แล้วเขาก็กินนอนกินนอนอยู่ในถ้วยนี้แหละเหมือนถ้วยมันลื่นนะทุกคนเขาก็เลยเลือกที่จะแบบนั่งอยู่แล้วก็กินข้างในนี่แหละ
โอ้ยเห็นตะตูด
ใช่ หน้าอยู่อีกฝั่งนึงอะหนูเขิน ลักษณะของเขานะทุกคนเป็นไก่ที่ขายาวมากเลยทุกคนดูสิตัวเขาเล็กปุ๊กลุกเองนะแต่ว่าขาเขายาวมากเลยอุ้ยทำอะไรอะขึ้นมานี่ไหม ตึ๊บ โอเค เอากระโดดไปไหนอะลูก ของเล่นของน้องมาก่อนนั่นก็คือนิ้วนะทุกคนดูสิมาก่อนลูก ฮัลโหล ทางนี้ <laughs> ทางนี้ เอามือหาอยู่นี่ ลูกไก่นี่ไม่มีอะไรเลยทุกคนกินเสร็จเล่นเสร็จหลับ วันนี้น้องมาก่อนอาจจะไม่เหงาเลยทุกคนอาจจะมีเพื่อนนะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยตะกล้องเห็นใช่ไหมไข่ลูกตัว อา เนี่ยเขาเริ่มมีรอยเจาะแล้วทุกคนจริงๆอ่ะไข่อ่ะเขาจะฟักจะใช้เวลายี่สิบเอ็ดวันนะทุกคนแต่ว่าวันนี้แค่ยี่สิบวันเองนี่ปาล์มใช่ไหม
ยังไม่ยี่สิบวันดีเลย
โอ้แต่ว่าเริ่มมีรอยเจาะแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูเพื่อนมาก่อนนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มาก่อนไม่ไหวแล้วทุกคนง่วงนอน เวลาน้องจะเกิดเนี่ยมันต้องใช้ความชื้นสูงมากๆเลยทุกคนแล้วตู้นั้นมันควบคุมความชื้นสูงยากมากเราก็เลยย้ายมาอยู่ตู้นี้นะ นี่ทุกคนตรงนี้ก็คือรอยแรกที่น้องจิกนะทุกคนแล้วเดี๋ยวน้องก็จะจิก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 ไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วน้องก็จะออกมาเป็นตัว แล้วเดี๋ยววันนี้นะทุกคนราเมงก็มีนัดกับคุณหมอด้วยพอดีเลยเราจะได้ไปปรึกษาเรื่องวัคซีนสำหรับลูกไก่แรกเกิดสำหรับเพียงเพียงเพื่อๆแล้วก็ปากหม้อเพราะว่าตอนนี้ก็อายุครบหนึ่งเดือนแล้วต้องทำวัคซีนเพิ่มแล้วระหว่างที่ทำออกไปท็อปจะตั้งอันนี้เลยเดิน GoPro นะทุกคนเผื่อแบบน้องเกิดระหว่างตอนที่เราออกไปข้างนอกทุกคนหรือว่ากลับมาน้องยังไม่เกิดก็ได้ ทุกคนเรากลับมาไม่ทันกลับมากล้องก็แบตหมดเราไม่ได้ภาพเลยทุกคนแต่ว่าน้องออกมาแล้วเมื่อกี้ท็อปช่วยน้องนิดนึงน้องออกมาเกือบครึ่งแล้วแต่ว่ามีเมือกบังอยู่นะทุกคนน้องก็พยายามดันดันดัน
ดันหลายรอบมาก
ใช่แต่น้องออกไม่ได้เราก็เลยแบบใช้ forceps ช่วยนิดนึงนะทุกคน
ใจร้อนใช่ไหม
ใช่ท็อปใจร้อนนี่ตอนนี้น้อง
ไม่ก็กลัวน้องเหนื่อย
ใช่กลัวน้องเหนื่อยนี่น้องนอนอยู่เลยตอนนี้
น้อง
น้องน้องเกิดแล้ว
อุ้ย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 
แสดงว่าตอนนั้นที่เราเจอน้องมาก่อนนะทุกคนมาก่อนน่าจะออกมานานแล้วแหละเพราะว่าตัวไม่ได้เปียกแบบนี้เลยอ่ะ
ตอนนั้นแบบเหมือนมีบางส่วนแห้งนะ
ใช่แล้วตอน
แสดงว่ามาก่อนออกมาแบบเราไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ออกมาแบบเราไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นนะทุกคน ตอนนี้มาก่อนเนี่ยขาแข็งมากเลยก่อนหน้านี้มาก่อนก็เหมือนน้องแหละมาก่อนก็เดินไม่เก่งเหมือนกัน แต่คือน้องมาหลังเนี่ยเป็นคนละสายพันธุ์กับน้องมาก่อนนะทุกคนคือมาก่อนอ่ะโตขึ้นมาปุ๊บ
ไม่ออกมาปุ๊บก็คือขาใหญ่เลย
ใช่ ขาใหญ่เลยมีขนขาเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอน้องตัวแห้งก่อนครับให้ดูนะ
อันนี้ไม่มีขนขา
ใช่
อ้าวเห็นแต่ตูด
<laughs> มาก่อนเห็นน้องไหมนะอยู่ในตู้นะวันนี้หนูจะมีเพื่อนแล้วนะเออมาก่อนไม่ค่อยสนใจเลยมาก่อนเหมือนอยากกินอย่างเดียวเลยอะทุกคน
กินนิ้ว
ใช่เนี่ยดูดิเดินจิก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 เลยหันตูดให้กล้องนะ <laughs> พรุ่งนี้ท็อปคิดว่าฟอง L น่าจะเกิดนะทุกคนเดี๋ยวเราให้น้องอยู่ตู้นี้ไปก่อนนะจะดึกๆเดี๋ยวท็อปย้ายไปอีกตู้หนึ่งแล้วเอาฟอง L มาอยู่ตู้นี้นะทุกคน
เพราะว่าพรุ่งนี้ครบยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหม
งง ใช่พรุ่งนี้ครบยี่สิบเอ็ดวันแต่ทำไมน้องยี่สิบวันแล้วเกิดแล้ววะปาล์มเรานับอะไรผิดปะเราไม่น่าจะนับผิดนะ
แข็งแกร่งไงแข็งแกร่ง
อืมดูสิแบบว่า
มีแต่ตูดอีกแล้ว
<laughs> เมื่อกี้ตอนที่ปาล์มไม่ถ่ายไม่เห็นตูดน้องนะแต่น้องพยายามเดินแล้วนะเริ่มแบบเริ่มเริ่มลุกขึ้นมาแล้ว เรามาแอบดูไข่อีกใบตอนดึกนะทุกคนแต่ว่าถ้าส่องไปตอนนี้มองไม่เห็นได้เลยต้องปิดไฟก่อน เดี๋ยวเรามาแอบดูกันนะ นี่น้องอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งฟอง ไหนท็อปขอหาก่อนนะทุกคน น่าจะเป็นตำแหน่งตรงนี้ที่เป็นปากของเขาอ่ะ นี่ไง เห็นไหม
มีให้ขยับด้วย
นี่ไงนี่ไงท็อปคิดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงน้องน่าจะเริ่มเจาะตรงนี้ให้แตกแล้วทุกคน
นี่ไงนี่ไง
เห็นน้องขยับไหม
มีเสียงด้วย
ใช่มีเสียงด้วยกุบกิ๊บกุบกิ๊บกุบกิ๊บโอเคทุกคนระหว่างเราหลับเนี่ยน้องอาจจะออกมาลืมตาดูโลกแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ ส่วนคืนนี้นะทุกคนน้องคนนี้ขนเริ่มแห้งแล้วแล้วก็เริ่มเดินแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้านะถ้าฟองนั้นยังไม่ฟักท็อปจะย้ายมาอยู่เครื่องนี้แล้วก็ให้มาหลังไปอยู่กับมาก่อนนะทุกคนงงไหมมาหลังมาก่อนให้ไปอยู่ด้วยกัน
แล้วตัวที่เกิดล่ะ
เอ่อมาหลังสุด สวัสดีตอนบ่ายนะทุกคนตอนนี้ลูกไก่ของเราก็ฟักออกมาเป็นตัวครบหมดแล้วนะอยู่นี่เลยนี่ตอนนี้ท็อปมี baby ลูกเจี๊ยบทั้งหมดสามตัวเลยต้องขอขอบคุณตากล้องนะโหอุตส่าห์ตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียเลยเก็บภาพให้เราตั้งแต่ตีห้าเลยตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้ว
หลับตาถ่ายอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ท็อปก็มี baby ลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยไม่ใช่มีแค่ลูกไก่นะทุกคนลูกของเข้มข้นสดใสนกแก้วก็มีแล้วมีทั้งห้าตัวเนี่ยเมื่อเช้าท็อปเก็บภาพมาให้ทุกคนดูด้วยนะ มีกี่ตัวเอ่ยหนึ่ง
ห้าเหรอ
สอง สามสี่ห้าตัวเนี่ย
แล้วก็เหลือไข่ฟองหนึ่ง
เหลือสองฟองเหลือฟองนี้ด้วย อืม
โอ้
ไหนขอดูตัวเล็กซิว่าสดใสป้อนข้าวหรือเปล่านี่โอ้ยังมีข้าวอยู่
โอ้ตัวเล็ก
นี่ก็คือไข่ฟองสุดท้ายตัว L ที่ฟักออกมานะทุกคนและอันนี้ก็คือไข่ก่อนหน้านี้นะดูสิลักษณะภายนอกมันต่างกันใช่ไหมทุกคนอันนี้ไข่ขาวอันนี้ไข่สีน้ำตาลแต่พอแล้วเขาฟักออกมาเป็นตัวปุ๊บเขาแยกไม่ออกเลยทุกคนเวลาน้องเขาขนแห้งแยกไม่ออกเลยแต่ตอนตัวเปียกๆยังพอแยกออกนะเดี๋ยวให้ดู
เพราะว่ามันไม่เหมือนกันตอนนี้แบบ
ใช่แยกไม่ออกแล้วเป็นฝาแฝดเลย
ฝาแฝด
เดี๋ยวท็อปจะให้ทุกคนดูน้องมาก่อนก่อนนะทุกคนตอนนี้มาก่อนมีเพื่อนแล้วเนี่ยมาก่อนนะแยกออกง่ายมากทุกคนเพราะว่ามาก่อนเป็นสายพันธุ์บรามาทุกคนดูจากขาของเขาสิทุกคนดูสิขาของเขาใหญ่แล้วก็มีขนขาด้วยทุกคนก็เลยแยกออกง่ายส่วนอีกสองคนที่เกิดมาโอ้โหตอนนี้เหมือนฝาแฝดกันเลยส่วนอีกสองคนนะทุกคนท็อปต้องใช้ skill ในการเพ่งมากเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนตอนนี้งงเด้ เขาบังน้องอะหลบหน่อยทีเราอะหลบหน่อยทีเนี่ยทุกคนใครคือมาหลังหรือใครมาหลังสุด ตัวแห้งแล้วงงเลยเด้ทุกคน คือตอนนี้ท็อปพอแยกออกนะทุกคนดูจากความแห้งของขนนะแล้วก็ความแข็งแรงของขาอันเนี้ยก็คือมา
อ้าวยืนได้เหมือนกันนะ
เอาเอางงเด้งงงงงงเด้
สรุปใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยปาล์มทำให้ผมสับสนนะผมงงเด้ คืออันนี้แหละใช่แล้วแหละคืออันนี้คือน้องสีน้ำตาลนะทุกคนไข่สีน้ำตาลส่วนอันนี้ก็คือที่เพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้เลยตอนตีห้าแต่ว่าน้องอ่ะคนละสายพันธุ์กันนะเนี่ยดูลักษณะขาสิทุกคนนี่ลักษณะขาของน้องอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ยดูดิเหมือนกันเป๊ะเลย
หน้าก็เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าน้องคนนี้น้องคนนี้
ใช่น้องคนนี้คือไข่ใบนี้
มาจากไข่ใบนี้
ใช่ส่วนน้องคนนี้มาจากไข่ใบนี้จ้า
แล้วโตมา
โตมาน้องก็เป็นไก่สีขาวเหมือนกันทีนี้แยกไม่ออกแน่เลย น้องคนหลังๆคนนี้จะเป็นสายพันธุ์เลกฮอนนะทุกคนส่วนที่หันก้นให้เราหันหน้ามาคุยกันหน่อยสิอันนี้คือสายพันธุ์รถขาวนะทุกคนโตมาก็จะเป็นไก่สีขาวทั้งคู่เลย
แล้วก็มีจังหอยสีแดงใช่ไหม
ใช่มีงอนงอนตรงนี้สีแดง
อ่ะหลับแล้ว
ก็จะแบบว่ากินกินนอนนอนแต่นอนซะมากกว่านะทุกคน
และ
เดี๋ยวท็อปขอเก็บเข้าตู้ก่อนนะคือน้องสองคนนี้ท็อปยังไม่ให้อาหารนะต้องรอระบบย่อยเขาดีก่อนเดี๋ยวท็อปจะดูหนึ่งวันนะนี่ตอนนี้มาก่อนมาหลังมาหลังๆเป็นเพื่อนกันแล้ว
อ้าวลงไป
อึเลยเฮ้ย เย่ตอนนี้น้องมาก่อนก็มีเพื่อนแล้วทุกคนแต่ว่าเพื่อนหลับกันหมดแล้วอะ ตอนนี้ท็อปเรียกว่ามาก่อนมาหลังมาหลังๆนะทุกคนฝากทุกคนตั้งชื่อด้วยนะถ้าโตไปแล้วท็อปเรียกอย่างนี้มาก่อนมาหลังมาหลังหลังมาหลังหลังกล่องกล่องท็อปโอ้โหโตขึ้นท็อปงงตายเลยโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายนี่ดูสิอ่ะหันไปอีกทีหลับกันหมดแล้วสงสัยได้เวลานอน